Pre-order วันนี้ซะคุณจะได้ทั้ง memory card ทั้งฟิล์มทั้งไม้เซลฟี่มาอะไรของเขาเนี่ยเต็มไปหมด สวัสดีเพื่อนชาว StepGeek ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ StepGeek แน่ๆเอาปรบมือ ไม่ได้เจอกันเลยคุณผู้ชมช่วงนี้เนี่ยคลิปก็น้อยลงไปเรื่อยๆนะเพราะว่าณดุจเองก็มีงานเยอะแยะเต็มไปหมดแต่ก็ยังไม่พลาดที่จะนำทางด้านของมือถือรุ่นใหม่ๆที่ออกมาเนี่ยนำมารีวิวให้คุณผู้ชมเนี่ยได้รับชมกันนี่คือ Honor 10 Lite นั่นเอง Honor 10 Lite ตัวนี้ก็ชัดๆเลยเวลามีคำว่า Lite เนี่ยก็คือเหมือนเป็นรุ่นที่เป็นซีรีส์รองมาจากตัวท็อปตัวท็อปของปีที่แล้วของ Honor เนี่ยคือ Honor 10 Honor เนี่ยเข้ามาทำตลาดในประเทศไทยคุณผู้ชมตั้งแต่ช่วงประมาณกลางปีที่ผ่านมาปี 2018 นะโอ้โหเพียงใช้เวลานะประมาณสัก 6-7 เดือนเท่านั้นต้องยอมรับว่า Honor เข้าไปอยู่ในตัวเลือกให้กับผู้คนตอนนี้เนี่ยมากมายเช่นกันวันนี้เราก็เลยมี Honor 10 Lite คุณผู้ชมรุ่นใหม่ล่าสุดตัวนี้เปิดราคาที่ 6,490 บาทก่อนที่เราจะไปดีดนิ้ว intro อะไรกันมาดูก่อนว่าข้างในมีอะไรบ้างด้านในที่เราได้มาจะมีตัวหัวชาร์จ5โวลต์ 2A เป็นแบบ10 วัตต์นะแล้วก็มีสายไมโคร USB ให้กับเราณดุจไม่เห็นหูฟังนะบอกก่อนเลยว่าเครื่องจริงณดุจมีหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้จริงๆแล้วก็มีเคสให้กับเรานั่นเองนะอันนี้ก็เป็น Honor ประเทศไทยส่งมาให้เราทดสอบซึ่งณดุจเนี่ยไปทดสอบมาแบบว่าเต็มเหนียวมากๆเต็มเหนียวพอที่จะบอกคุณผู้ชมได้ว่ามันมีอะไรดีหรือมีอะไรที่จะต้องพิจารณาบ้างถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วงั้น intro มา อ่ะสารภาพมาซะเมื่อกี้ใครแอบดีดนิ้ว intro มาเหมือนกันดู บางคนก็บอกว่าผมกดข้ามพี่แล้วแต่เลยแล้วแต่เลยเพราะว่ามันก็ต้องมี intro นะจะใส่ตอนแรกหรือตอนท้ายก็ช่างมันเถอะเป็นเอกลักษณ์ดีเดี๋ยวจะมีเซอร์ไพรส์เรื่องเพลง intro มาด้วยทำไว้นิดหน่อยนะเดี๋ยวรอพี่บาร่าเขาทำเสร็จก่อนละกันนะสายดนตรีช่วงนี้สายดนตรีนิดนึงอ่ะเรามาดูดีกว่าในราคา 6,490 บาทเนี่ยเอาไปใช้มาโอ้โหเดี๋ยวนี้มือถือ 6,000 กว่าบาทคาดหวังอะไรได้มากมายจริงๆเริ่มจากการออกแบบก่อนตัวนี้ออกแบบมาหลังจากที่นำไปใช้นดุดนำไปใช้แบบไม่ใส่เคสแอบลื่นเหมือนกันมันไม่ใช่ตัวเครื่องมันลื่นคือเหมือนตัวเครื่องมันจะค่อนข้างมีน้ำหนักนิดนึงพอตัวเครื่องมันมีน้ำหนักเนี่ยบางทีมันพลืดแบบไหลลงแบบอันนี้ก็ต้องระมัดระวังกันนิดนึงละกันแต่ว่าตัวจอมันก็ดูแข็งแรงดีมากๆเนี่ยมันดูดีมากๆแข็งแรงตัวหน้าจอมีพื้นที่แสดงผลทั้งหมด 90% เป็นไงข้างบนมีติ่งเป็นครึ่งวงกลมก็คล้ายๆกับหลายๆแบรนด์ที่ตอนนี้ทำเป็นสมัยนิยมไปเรียบร้อยแล้วว่ากันว่าปีนี้เนี่ยจอเนี่ยจะไม่เป็นติ่งแล้วจะมีแบบเป็นรูมั่งเป็นแคปซูลมั่งแบบจอพับก็มีอ่ะก็รอดูกันต่อไปแต่พวกนั้นก็คงจะราคาสูงหน่อยเนาะด้านบนของเราก็จะมีไมโครโฟนตัดเสียงรบกวนแล้วก็ถาดซิมของเขาเนี่ยเป็นไฮบริดนะเป็นแบบ1ซิมกับ1เมมหรือ1ซิมกับ1ซิมเป็น2ซิมเลือกเอาอันนี้เป็นข้อพิจารณาอยากให้เก็บไว้พิจารณาก็แล้วกันนะด้านล่างมีรูเสียบหูฟัง 3.5 ไมโครโฟน แล้วก็ที่ชาร์จนะไมโคร USB ลำโพงมี 1 อันตรงนี้ ด้านซ้ายมือไม่มีอะไรเลยแต่ด้านขวามีปุ่ม power แล้วก็ปุ่ม volume button นั่นเอง ตัวหน้าจอที่กินไปถึง 90% ก็เต็มจอดีนะ สีสันจอเนี่ยสวยงามใช้ได้เลยแหละ ไม่แย่ไม่รู้สึกว่ามันจืดจางหรือว่าซีดแต่อย่างใด แต่อย่างที่ว่าไปว่า wallpaper คือ wallpaper ของทางด้านของแบรนด์ Honor เองเนี่ยก็ไม่ได้เน้นสีสันจัดมากมายนักบางคนอาจจะมองว่าแบบเอ้ยพี่สีมันซีดหรือเปล่าแต่จริงๆเป็นที่ wallpaper นั่นเองนะเดี๋ยวเราไปดูคุณภาพจอนิดนึงแล้วกันเดี๋ยวเปิดเพลงกันหน่อยนะตัวจอภาพของรุ่นนี้อย่างที่พูดไปเลยว่าไม่มีความแย่เลย แล้วก็สามารถที่จะขยายดูแบบเต็มจอได้ แต่ก็จะมีติ่งเนี่ยเข้ามาบดบังวิสัยทัศน์เล็กน้อยนะนี่ก็คือเพลงของเจนนี่ Blackpink ทุกคนทราบดีอยู่แล้วเนาะเดี๋ยวทยาปรับไปนะตอนนี้เป็นความละเอียดแบบ HD ตัวนี้เป็นจอ Full HD นั้นเราสามารถปรับสูงขึ้นไปเป็น Full HD ได้ภาพเนี่ยคมชัดมากๆมาแล้วคุณผู้ชมคราวนี้เรื่องลำโพงบ้างลำโพงของเขาเนี่ยตัวนี้ไม่ใช่จุดเด่นอะไรแต่ก็ไม่ได้แย่นะคือลำโพงรุ่นนี้จะไม่ได้ดังแบบกังวานอลังการอะไรแต่ว่าเสียงเขาเนี่ยจะอยู่โทนนุ่มๆหน่อยอันนี้เราชอบนะคือความแหลมมันไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่จะลองเปิดให้ฟังนะ เห็นไหม คือเสียงมันแบบว่ากลางๆอ่ะคุณผู้ชมคือมันไม่ได้แบบแหลมแล้วมันก็ไม่ได้ทุ้มอ่ะมันอยู่ตรงกลางพอดีแต่เอาเป็นว่ามันไม่ได้แบบเป็นเสียงดังมากก็แล้วกันอันนี้ก็บอกไว้ก่อนเลยว่าใครที่ต้องการมือถือลำโพงดังๆแบบเอาไว้ฟังแบบในห้องเรียนดังๆไว้ฟังข้างตลาดเวลานั่งขายของอะไรเงี้ยเราว่าอาจจะเบาไปหน่อยอันนี้ก็ถือว่าบอกไว้ให้ทราบก็แล้วกันต่อไปมาพูดถึงเรื่องกล้องบ้างคุณผู้ชมตัวนี้จุดขายของเขาคือกล้อง24ล้านพิกเซลก็คือกล้องหน้านั่นเองแนะนำว่าให้ใช้คู่กับแอปที่ชื่อว่า You Like อันนี้เนี่ยจะดีมากก็เขาทำโปรเจกต์ร่วมกันระหว่าง Honor 10 Lite นะกับ You Like นั่นเองซึ่งนันดุก็เอาตัวอย่างมาเปรียบเทียบให้ว่าอันนี้ถ่ายด้วยแอปพลิเคชันกล้องของ Honor 10 Lite เลยอันนี้ก็ทำไว้เลยเนี่ยจะเห็นว่ามันยังไม่มีความ blink เท่าไหร่ถ้าเกิดคุณใช้ You Like ปุ๊บ Oh my god Oh my god เพื่อความเป็นเอกฉันท์นดุจะทำการเปิดให้คุณผู้ชมดูณบัดนี้แสดงทุกคนเห็นหน้ากันเรียบร้อยแล้วอันนี้ก็จะเป็นแอปพลิเคชันกล้องของ You Like นั่นเองทำคู่กันกับทางด้านของ Honor 10 Lite นั่นเองตัวนี้สุดยอดมากคืออันนี้ดูยังไม่ได้เติมอะไรลงไปเลยนะเฮ้ยดูดีมากภาพคมชัดแล้วก็โหมด beauty ต่างๆของตัวนี้เนี่ยดีมากสำหรับใครที่โหลดแอปตัวนี้มามันจะมีตัว pose ตัว pose ก็คือเขาจะสอนเรา pose ด้วยว่าเฮ้ยเราอยากจะ pose ท่าแบบไหนดีก็จะมีแบบเนี่ยสอนเรา pose สมมตินดุดทำตามน้องสาวคนสวยคนนี้ละกันนะวิธีการก็ง่ายๆเอามือตามเขาแล้วก็บิดบิดตามหน่อยนะบิดคอนิดนึงประมาณนี้นะแล้วก็กดอ่ะประมาณนี้คุณก็จะสามารถเซลฟี่ได้แบบว่ามีท่าทางมากขึ้นเผื่อว่าคิดไม่ออกก็ให้ You Like คิดให้ก็ได้เหมือนกันอันนี้ก็วางเป็นมุมนี้อันนี้น่าจะถนัดกว่าเพราะได้ดูถือมือขวาได้ละอ่ะถือมือขวาปุ๊บแล้วก็วางนี่เห็นไหมอย่างงี้บิดหน้าหน่อยตรงแล้วเห็นไหมโอเค 1 2 3 เกือบเหมือนนะไม่เหมือนนะไม่เก่งอ่ะประมาณนี้แหละคุณผู้ชมเอานิ้วแตะประมาณนี้อ่ะประมาณนี้ละมั้งก็ถือว่าเป็นแอปพลิเคชันที่ดีมากหน้าคุณจะคมชัดสวยงามมากๆนี่คือยังไม่ได้กดถ่ายเลยคือดีมากๆยอดเยี่ยมจริงๆสำหรับกล้องหน้า24ล้านแล้วก็พอใช้คู่กับแอป Ulike ตัวนี้ปุ๊บเนี่ยเฮ้ยมันสมบูรณ์แบบอะใช้คำว่าสมบูรณ์แบบได้เลยดีกว่านั่นเราคุณผู้ชมเรื่องกล้องหน้าเนี่ยมันจบไปแล้วว่ามันยอดเยี่ยมขนาดไหนไปดูกล้องหลังกันบ้างดีกว่ากล้องหลังเนี่ยนดุดก็ได้ไปในสถานที่ที่สวยงามมากๆเลยที่หนึ่งโอ้โหเป็นไงกล้องหลังเนี่ยความละเอียดมัน13ล้านกับ2ล้านพิกเซลคุณภาพของภาพที่ได้เนี่ยอันนี้คือกลางแดดเลยเราบอกก่อนว่าเราว่าสิ่งหนึ่งที่ตัวนี้มันไม่ค่อยเด่นจริงๆคือความละเอียดของกล้องหลังเนี่ยพอมันไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่รู้สึกว่ามันยังคมไม่พอแต่ก็อาจจะตกแต่งให้มันดูสวยงามมากขึ้นได้นะเช่นคุณจะไปเพิ่ม sharpness อะไรก็แล้วแต่เลยเราว่าตัว AI เนี่ยค่อนข้างจะฉลาดพอสมควรไม่ได้ดู over เกินจริงแล้วจะเห็นว่าพอเรากด AI ปุ๊บเนี่ยมันจะเหมือนแค่ปรับสว่างนิดเดียวถ้าเป็นรุ่นก่อนๆเนี่ยคุณจะเห็นว่ามันจะมีการดึงสีขึ้นมาจนมันเป็น over saturation หรือว่าสีเวอร์เกินไปอันนี้คือดีมากๆในตัวของสีสันนะอย่างตรงเนี้ยอ่ะนะดูปิด AI จะเห็นว่าตรงนี้มันอาจจะมืดไปหน่อยเห็นไหมตรงมุมนี้มันมืดไปไม่สว่างไม่เท่าเปิด AI ปุ๊บอ่ะมุมนี้มันสว่างขึ้นมามีมิติที่มันแบบเท่าเทียมกันมากขึ้นอะไรเงี้ยแสงเสริงอะไรเงี้ยเท่ากันเนี่ยถ่ายออกมาโอ้ my god เลยคือแบบถ่ายมาเฮ้ยโอ้โหเดี๋ยวนี้ 6,000 บาทพี่บ้าเหรอทำกันขนาดนี้เลยดีมากๆนะในตัวของสีสันซึ่งแน่นอนนะดุก็ไม่พลาดการอัดวิดีโอให้คุณผู้ชมดูเช่นกันนะวิดีโอก็ใช้ได้เลยมาดูว่าเป็นยังไงบ้างตัวนี้อัดได้ Full HD 60 เฟรมด้วยดูเสียงไมโครโฟน โอเคนี่ก็เป็นงานวิดีโอนะคุณผู้ชมเจ้าสาวเดินไปละนดุดพยายามตัดหน้าเจ้าสาวออกเพราะว่าไม่อยากอ้างอิงกันนะให้ดูเป็นไงบ้าง โอเค คุณผู้ชมเราพูดถึงสิ่งที่ดีก่อนสิ่งที่ดีคือแน่นอนสีสันตัวนี้ดีมากๆค่ากล้องหลังเนี่ยจะมีค่า f ที่ 1.8 ถือว่าเก็บในเรื่องของแสงสว่างและสีได้ดีแต่รายละเอียดก็ยังถือว่าไม่ได้คมชัดมากมายอะไรเท่าไหร่ถือว่าพอใช้ได้กลางๆแต่ราคาก็แค่ 6,490 พี่จะเอาคมเท่าไหร่เราถือว่าตัวนี้เป็นมือถือที่มีกล้องที่ดีและดีกว่าเลข9ด้วยนะต้องมีคนถามแน่ดีกว่าเลข9แน่นอนนี่สีสันต่างๆออกมาเนี่ยใช้ได้เลยทีเดียวถือว่าโอเคนะอันนี้เพื่อนนดุดเองถ่ายกล้องหน้าในที่แสงน้อยก็ยังถือว่าใช้ได้หรือแม้กระทั่งนี่คุณผู้ชมดูว่าถ่ายตอนแสงน้อยตอนนั้นนดุดเป็นพิธีกรอยู่ตอนนั้นก็ประมาณสัก2 ทุ่มแล้วเราจะเห็นว่าการถ่ายในที่มืดเนี่ยมันจะเก็บแสงได้แต่ว่ารายละเอียดความคมชัดก็ไม่ได้แบบปรี๊ดขนาดนั้นแต่ 6,000 กว่าบาทเราถือว่ามันยอดเยี่ยมมากๆแล้วนะมาพูดเรื่องของเกมมันกับคุณผู้ชมจริงๆแล้วเรื่องของเกมเนี่ยมันจะมี GPU Turbo Boost รุ่นที่2หลายๆคนทราบดีว่าเกมเนี่ยจะพยายาม boost ในเกมต่างที่ดังๆขึ้นมาเช่น ROV PUBG พวกนี้เนี่ยเกมมันจะค่อนข้างลื่นกว่าปกตินิดนึงเพราะว่ามันมีการใช้ GPU Turbo เข้ามาในเกมที่ดังๆนะเดี๋ยวตอนนี้เราจะลองเล่นเกม Speed Drifters ดูนะคุณผู้ชมก็เป็นเกมที่นดุดเนี่ยช่วงนี้ก็เล่นเยอะหน่อยคือบางทีเราก็เบื่อ test PUBG ป่ะเบื่อ test ROV ไหมเอาเป็นว่ามันก็เหมือนกับตัวทุกตัวที่ใช้ Kirin 710 ก็แล้วกันKirin 710 เคยเล่นได้แบบไหนใครที่ยังไม่เคยรู้ไปดู คลิป Honor 8X ก็ได้ที่ดูทำไว้ว่าเล่นเกมได้ขนาดไหนไอตัวนี้ก็เล่นได้เท่านั้นแหละสีสันหน้าจอสวยงามเห็นปะไม่ได้ drop เลยนะมันอยู่ที่ wallpaper ด้วยบางที wallpaper มันแบบอาจจะไม่ได้คมแบบสีสันจัดมากเราเลยรู้สึกว่าเอ้ยจอมันจืดหรือเปล่าแต่พอคุณมาเล่นเกมเล่นอะไรเนี่ยจะรู้เลยว่ามันไม่จืดเลยนะเกมนี้คุณผู้ชมตอนนี้กำลังมาแรงหลายๆคนก็ติดกันแต่เราว่ามันก็สักพักก็น่าจะเบื่อปะอันนี้ก็ยังไม่รู้นะว่าจะเป็นยังไงในอนาคตแต่ว่าเราเองก็รู้สึกอื่นๆแล้วอันนี้เป็นเกมแบบทีมก็คือสามารถเก็บ item แล้วก็ยิงกันได้ตุ้มตามตุ้มตามนะจุดเด่นของ Kirin 710 นอกจากการเล่นเกมที่จะดีกว่าตัวเก่าอย่าง Kirin 659 เยอะแล้วเนี่ยตัวนี้ยังรักษาความเย็นของตัวเครื่องได้ดีมากๆก็คือเครื่องไม่ค่อยร้อนอย่างมากก็แค่อุ่นแบบเบาๆเนี่ยเล่นมาก็ยังอุ่นเบาๆนะเปิดมาตลอดมาดูดใครดีอ๋อลืมคุณผู้ชมต้อง drift ด้วย เก็บเข้าไปหนึ่งทีเอายังไงจะชน ปล่อยกล้วยไว้ ถ้าเราไม่ drift เราก็จะไม่ได้ nitro คุณผู้ชมชนก็ไม่ได้นะนี่มาละตั้งตัวได้ละพวกคุณจะรู้จักกับนดุด speed drifter ที่แท้ true นี่เอาตกเหวตาย เอาเข้าไป ดูดก่อนหาตัวก่อนเอานั่นแหละเอานั่นแหละไปนี่ดูดเขาคุณผู้ชมเหมือนว่าเร่งความเร็วขึ้นโดยการดูดของที่อยู่ข้างหน้านะแสบมาก มันเป็นยังไงเอ้ยจะเอ้ยโอ้โห มี barrier แล้วตอนนี้มี barrier ตอนนี้ทุกคนโดน เก็บซะหน่อยเอายังไงเมื่อกี้เล่นอะไรไว้ฮะเมื่อกี้เล่นอะไรไว้ฮะ มันเป็นยังไงมี barrier 2 อันเปิดไว้ก่อนเลยนี่พายุมาก็ไม่เป็นไรมี barrier เอาไปกินสิโดน ชึบอ๋อตอนนี้เรานำอยู่3อันดับแรกคุณผู้ชมแล้วเล่นแบบทีมไง เราเล่น3อันดับจริงก็ไม่ต้องยิงอะไรก็ได้ตอนนี้เราแค่ โอ้กด barrier ไม่ทันโอ้โหพลาดเลยคุณผู้ชมแข่งเป็นทีมแข่งเป็นทีมชึบชึบชึบนี่ drift ผ่านปุ๊บเราโอ้โห ทีมเดียวกันไหมเราจะมาใส่นี้ไว้ทำไมอ้อตกปลาหลอกจริงๆอ่ะเราอยากให้คน อยากให้แซงเพราะอยากยิงไงร่างกายต้องการการยิงอย่างนั้นนะ โดน ตูมหน้าสั่นโอ๊ยกดผิดโอ้โหอะไรเนี่ยเต็มไปหมดหลบ โอ้ รู้สึกอ่อนๆอย่างเงี้ยไม่รู้คุณผู้ชม ใครที่อยากจะดูณดุด cast เกมนะคุณผู้ชมมีในช่องที่ชื่อว่าณดุด โดยตรงนะมีอยู่นะก็เริ่มทำเกมไปบ้างแล้วนะเฮ้ยโอ้โหยังไม่ถึงเลย โอ้โห โอ้โหนิดเดียวก็ ชนะได้แหมมันหมดอรรถรสไปนิดนึงนะเพราะเรื่องของเสียงด้วยเพราะว่าเราเปิดไม่ได้คือโอ้โหพี่แกแบบทุ่มทุนนะใช้เพลง Maroon 5 เลยเลือกเกมจะเห็นว่าไหลลื่นมากคุณจะเล่น PUBG เล่น ROV อะไรแบบนี้เนี่ยสบายมากใครอยากรู้ไปดู Kirin 710 ทดสอบเกมใน Honor 8X นะดูทำไว้ให้แล้วรับรองไหลลื่นมากมาสรุปกันสรุปส่งท้ายกันเลยก็แล้วกันคุณผู้ชมสำหรับตัวนี้ความคุ้มค่าในราคา 6,490 บาท คือมันคุ้มจริงๆ กล้องดีใช้ได้เลย ส่วนกล้องหน้าเนี่ยเป็นกล้องหน้าที่ดีมากๆ ความละเอียดเนี่ย 24 ล้าน ปกติในตลาดเนี่ย 24 ล้านเนี่ยเราจะเห็นประมาณ 10,000 ประมาณ 10,000 บาท หรือสัก 9,000 กว่าบาทนะ ไม่บอกแล้วกันว่าอะไรรุ่นไหนยังไง คุณรู้อยู่แล้ว แต่ว่าตัวนี้ 24 ล้านเนี่ย 6,490 บ้าแล้ว pre-order วันนี้ซะคุณจะได้ทั้ง memory card ทั้งฟิล์ม ทั้งไม้เซลฟี่มาอะไรของเขาเนี่ยเต็มไปหมด ก็อย่าลืมติดตาม Honor อีกด้วยนะคุณผู้ชมในปีนี้เขาว่าจะมีอุปกรณ์ IoT มาขายนะ IoT ก็คือพวกอุปกรณ์อะ IoT อะนั่นแหละคุณผู้ชม โอเคนะ ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วย เรารับประกันเลยว่าตัวนี้คุ้มมากๆในราคา 6,490 บาท ข้อเสียถ้าจะให้เราพูดนะ เราว่ากล้องหลังอยากให้มันคมขึ้นอีกสักนิดนึง จริงๆใส่มาสัก 16 ล้านเนี่ยอาจจะดีกว่านี้นิดนึง ส่วน ROM ที่น้อยมันถูกทดแทนด้วยเมมที่แถมแล้ว แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือ Hybrid Slot เนี่ยไม่น่าใส่มาแล้ว จริงๆมันน่าจะเป็น Triple Slot แค่นั้นเอง นอกนั้นเราว่ามันยอดเยี่ยม จอ touch ดีเล่นเกมลื่น จอสวยมากๆ แล้วก็แบตเตอรี่ทนทานมากๆเช่นกัน อันนี้กล้า confirm เลยเพราะไปใช้มาแล้วสักพักใหญ่ๆสำหรับวันนี้นะดุลำลาไปแล้วคุณผู้ชม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมาก เราเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆแบบนี้กดติดตามหน้าตาแบบนี้คุณผู้ชมนะเอาฝากกดด้วยแล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีจ้ะบ๊ายบาย
Get your hands up. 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 Get your hands, get your hands, get your hands, get your hands. We go, here we go. Here we go. We go. Here we go. Go. We go, here we go. Here we go. Go. Get your hands up. Here we go. Go.
ตื่นเต้นตื่นเต้น
จะกระโดดไหมเนี่ย